สวัสดีครับวันนี้มาดริปกาแฟ พิเศษนะครับ เป็น Honey Process หลังจากที่คั่วเมื่อวานนะครับก็มาลองดริปดู เมื่อวานนี้คั่ว2ระดับครับ เป็นระดับ อ่อนแล้วก็ ระดับคั่วกลาง หลังจากคั่วเสร็จก็ต้องมาดริป test ดูนะครับ ใช้กาแฟ 30 กรัม น้ำร้อนอุณหภูมิ 97 องศา วันนี้มีคั่วกาแฟนะครับ 30-40 กิโล ก็กำลังคั่วอยู่ ระดับคั่วอ่อนกาแฟ 30 กรัม ผมใช้น้ำร้อน 97 องศา ปริมาณน้ำ 250 ml ถ้าจะดริปกาแฟให้อร่อยครับ กาแฟคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มอุณหภูมิน้ำร้อนต้องต่างกันนะ วันนี้ดริปกาแฟตั้งใจให้ดูบรรยากาศคั่วกาแฟสดๆนะครับด้านหลัง สักพักก็จะ ปล่อยกาแฟลง นะครับตอนนี้กำลังคั่วอยู่